สำหรับในวันนี้เราจะมา สอนการใช้ คำสั่ง Subtitle และก็สร้าง Subtitle ขึ้นมาใช้งานเองในโปรแกรม iMovie สวัสดีครับผมปักอยากยูสา Channel สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้าง Subtitle ขึ้นมาใช้งานที่จะเอามาตัดต่อในโปรแกรม iMovie ซึ่งไอ้ Subtitle ที่เขาให้มาในโปรแกรม iMovie ส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยถูกใจเรา เวลาเราใช้งานในการตัดต่อมันก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยถูกใจแล้วก็ไม่ค่อยสวยงาม วันนี้เราจะมาสร้าง Subtitle ขึ้นมาใช้เอง ให้มันถูกใจเราให้มันเหมือนกับที่เราต้องการ แล้วเราเอามาตัดต่อใน iMovie ให้เหมือนกับใช้งานใน Final Cut นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ในโปรแกรม iMovie นะครับ เราจะโหลดวิดีโอเข้ามาแล้วก็สร้างโปรเจกต์เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ว่าเวลาเรา นำวิดีโอลงมาทำการตัดต่อนะครับ เรา ก็สามารถที่จะใส่ตัว title ของเขาได้ ซึ่ง title ที่ทาง iMovie ให้มา มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีรูปแบบที่ หลากหลายเหมือนกันนะครับ แต่ว่า บางครั้งมันก็จะไม่ถูกใจเรานะครับ เดี๋ยวลองทดสอบใส่ดูนะครับ อย่างสมมติว่าตัวนี้เป็น อันนี้เป็น SubTitle ตัว เดี๋ยวนะผมดูตัวตัวนี้นะครับสมมติว่าผมจะใส่ SubTitle ตัวนี้นะครับ ตัวในการใส่มันก็สามารถที่เปลี่ยนตัวอักษร อะไรได้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ สมมติว่าอันนี้นะครับ เราก็สามารถที่เปลี่ยนสีตัวอักษรได้เหมือนกันนะครับ แต่เวลามันขึ้นมาเราก็จะเห็นว่ามันดู ไม่ค่อยสวยงามแล้วไม่ถูกใจเรานะครับ พวกนี้ก็จะมีให้เราเลือก คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้าง SubTitle ขึ้นมาเองนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ เข้าไปสร้างในตัวโปรแกรม Photoshop นะครับ ตัวนี้ผมก็ทดสอบสร้างนะครับ ก็คือเราจะสร้างเป็น ไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ โดยแล้วแต่ว่าเราจะเอาเป็นแบบไหน อย่างส่วนตัวตัวนี้ผมทดสอบสร้างมานะครับสมมติว่าผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ เซฟออกไปอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้ เวลาเราเซฟออกไปแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะ save as เป็น พี เอ็น จี นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็เซฟออกไปนะครับ แล้วก็เราจะเอาแบบรูปไหนแบบไหนก็เราก็เซฟออกไปนะครับ แล้วก็มาสร้างนะครับว่าเราจะเอาเป็น เป็น title แบบไหนอะไรอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือการสร้าง title bar ของเราขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับ เราก็ ทำการโหลดตัวไฟล์ตัวนี้เข้ามาในเมนูของเรานะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ สมมติว่าผมโหลดมา สาม อันนะครับ เป็นตัวนี้ คราวนี้ผมจะเอาตัว title ตัวนี้มาใส่แทนตัว Title Bar ของที่ iMovie ให้ แล้วก็แค่ดึงลงมา เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี แล้วสมมติว่าผมจะเอาลงมาในนี้ เอาลงมา ตอนที่เอาลงมา ถ้าเกิดเอาลงมาปกติมันจะเป็นเหมือนกับเป็น layer layer หนึ่ง เราไม่ต้องการ ถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือมันจะ fix อยู่ขนาดที่เราทำมาในตัว Photoshop นะครับ เราต้องการที่จะบางครั้งเวลาเราใส่ตัวหนังสือหรือว่า มัน มันไม่ มันไม่ได้ขนาดที่เราต้องการอย่างนี้นะครับ เราต้องการจะย้ายให้มันได้ ได้ขนาดหรือตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็ต้องไปทำให้มันเป็น เลือกเป็นตัวเป็น picture to picture นะครับ ตัว picture to picture ตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะเลื่อนตัวแถบบาร์ของเรา เอาไปอยู่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการก็ได้ อาจจะขึ้นปรับขึ้นลงได้หรือซ้ายขวาได้นะครับ ในกรณีที่ว่ามันไม่ตรงขนาดที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณนี้
วันนี้เราจะมาสอนการใช้ ใช้
เวลาเราใส่ตัว Subtitle คราวนี้เราก็จะเลือก Subtitle ตัว ที่มันใกล้เคียงกับที่เราต้องการ แล้วก็สามารถไปปรับตัวหนังสือใหม่ อาจจะเป็นสีขาวธรรมดาก็ได้นะครับ เราก็จะได้ Subtitle ทดสอบ เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นแบบอื่นก็ได้หรือลักษณะอย่างนี้ มันก็จะได้เป็น ตัวบาร์ของเรา ตัวนี้เราสามารถที่ขยายมันได้อีกนะครับ เวลาเราสมมติว่ามันแคบไป เราก็สามารถที่ดึงมันขยายออกมาอีก ดึงขยายมันออกมาอีกได้ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการ ประมาณนี้
ในวันนี้เราจะมาสอนการใช้
เป็นว่าเวลาเราใส่แล้วก็ตรง Subtitle ตรงนี้เราจะเลือกเป็น Title ที่เป็นตัวหนังสือประมาณพวกนี้นะครับ อย่างตัวนี้มันจะอยู่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา Title ตัวใหม่มาใส่ สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัว Subtitle ตัวนี้ที่เป็น text เนี่ยมันจะอยู่ layer ที่สามของตัวอักษรนะครับ เราก็ เราก็จะไปดึงตัวสมมติว่าผมจะดึง ตัวนี้มาใส่ เวลามาใส่ปุ๊บนะครับ ตัว layer ตัว title bar ที่เราเอาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมัน เราต้องไป fix มัน เพราะว่ามันจะเป็นเคนอยู่นะครับ เราก็จะ fix เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาเป็นตัว picture to picture นะครับ picture in picture นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกลาก ขนาดออกไป เพื่อเราจะได้ปรับตำแหน่งมันให้มันตรงกับที่เราต้องการได้นะครับ ส่วนตัวหนังสือหรือตัวอักษรนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้เหมือนกัน เราสามารถที่จะเอามามันอยู่ตรงกลาง มาอยู่ตรงซ้าย ถ้ามันอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับ เราตัวบาร์เรา มันมันใหญ่ไปเงี้ย เรา ตัวนี้เราลดขนาดลงมาก่อน แปดสิบ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกันตรงนี้เราก็ต้องใส่เคาะ space bar ไป ครับ เคาะ space bar ไป ให้มันตรง เราก็จะได้ประมาณนี้ ลักษณะเหมือนกันอย่างนี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาไปโชว์หลาย ๆ ที่แล้วก็ กด Control C ก็เอามาวางที่ใหม่ V นะครับ มันก็จะได้เป็น สอง อันขึ้นมา
Title ที่เข้าในโปรแกรมนี้จะมาก
สมมติว่าเราจะเอาอีกอันนึงมาใส่เอาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ ผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้ ตอนนี้เวลาเข้ามามันก็จะเป็นลักษณะนี้อยู่
นี้เราจะมา
อันนี้เราจะใช้ให้ตัว ภาพของเขาตอนที่เราทำเป็น title bar เนี่ย ตรงนี้ตอนที่เราทำเป็น title bar ของตัวนี้เราจะไม่ได้ คือผมไม่ได้ทำเป็น opacity opacity ของผมเป็น ตั้งไว้แค่ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะให้มันทะลุให้มันโปร่งใช่ไหมมันก็จะได้ประมาณนี้ เวลาเรามาอยู่ในนี้นะครับ เวลามันมาเราเอามาติดตั้งในวิดีโอมันก็จะดูโปร่งแสง
นี้เราจะมาสร้างซับไตเติลขึ้นมาใช้เองนี้อาจจะ
ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเราจะย้ายนะครับสมมติว่าเราไปเอา SubTitle มาใส่อีก เราก็จะเลือกแบบ มันก็จะเป็นประมาณคล้ายๆกันนะ เราจะเอาแบบนี้ใส่ แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่วาง จะได้ จะเห็นว่าตัวนี้มันจะไม่ตรงกับตัวนั้น เราสามารถเลื่อนขึ้นได้ เดี๋ยวเราลดขนาดลงก่อนนะครับ อันนี้ขนาด fix ขนาด มัน fix อยู่ใช่ คราวนี้จะเห็นว่าไอ้ SubTitle ตัวนี้มันไม่ตรงครับ เราสามารถที่จะเลื่อนตัว ตัวบาร์ของเราให้มันไปใช้งานให้มันตรงกับตัว SubTitle ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ไปเลือก ในส่วนของตัวที่เป็น ไอโหมดของ Picture to Picture แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เราอาจจะเลื่อนมาทางนี้ก็ได้ เห็นว่ามันก็จะตูตรง เวลาเราเล่นครับ
วันนี้
มันก็จะวิ่งเข้ามาหากัน
ไม่ค่อยถูกใจแล้วก็ไม่ค่อยสวยงามวันนี้เราจะมาสร้างซับไตเติลขึ้นมาใช้เองให้มันถูกใจเราให้มันนี้เราจะมา วันนี้เราจะมาสร้างซับไตเติลขึ้นมา ที่เขาให้มาในโปรนี้
เห็นว่าในส่วนของการใช้งาน Subtitle มันก็ไม่มีอะไรยาก เราก็สามารถที่จะพลิกแพลงในส่วนของการ ตัวโปรแกรม หรือการไปออกแบบ Subtitle ใหม่ Title Bar มาแล้วก็มาทำการลง
ใช้
ติดตั้งในตัวโปรแกรม iMovie ของเรานะครับ คราวนี้พอเราได้ Subtitle แล้วทุกครั้งเราก็สามารถที่จะ
ตอนนี้เรา
เรียกมาใช้ได้อีก แล้วก็สามารถที่ออกแบบให้มันเป็นรูปแบบที่มีความสวยงามซับซ้อนอาจจะใส่อะไรต่างๆได้มากมาย นี่คือการใช้งานตัว Subtitle นะครับที่เราสร้างขึ้นมาเองในโปรแกรม iMovie นะครับ
สำหรับในวันนี้เราจะมา สอนการใช้ คำสั่ง Subtitle และก็สร้าง Subtitle ขึ้นมาใช้งานเองในโปรแกรม iMovie สวัสดีครับผมปักอยากยูสา Channel สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้าง Subtitle ขึ้นมาใช้งานที่จะเอามาตัดต่อในโปรแกรม iMovie ซึ่งไอ้ Subtitle ที่เขาให้มาในโปรแกรม iMovie ส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยถูกใจเรา เวลาเราใช้งานในการตัดต่อมันก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยถูกใจแล้วก็ไม่ค่อยสวยงาม วันนี้เราจะมาสร้าง Subtitle ขึ้นมาใช้เอง ให้มันถูกใจเรา ให้มันเหมือนกับที่เราต้องการ แล้วเราเอามาตัดต่อใน iMovie ให้เหมือนกับใช้งานใน Final Cut เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ
ครับก็เป็นไงบ้างครับในส่วนของการสร้าง Subtitle ขึ้นมาใช้งานเอง แล้วก็ คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะ ใช้ตัวโปรแกรม iMovie ในการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ โดยใช้โปรแกรมฟรีอย่าง iMovie ในการตัดต่อนะครับ แล้วก็คิดว่า คงจะมี ไอเดียใหม่ๆ ในการสร้างสรรค์ในส่วนของวิดีโอที่เราใช้ตัวโปรแกรม iMovie ในการตัดต่อ ซึ่งผมเองก็ใช้ตัว iMovie ในการตัดต่อวิดีโอมาค่อนข้างจะเยอะเป็นร้อยๆกว่าคลิปแล้วนะครับที่ใช้ในตัว iMovie ครับก็ยังถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าใช้ตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะครับในการ render หรือว่าในการเซฟไฟล์ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับก็ยังไงก็ลองใช้ดูสำหรับในวันนี้ก็คงจบแค่นี้ในส่วนของการ สร้าง Subtitle ใช้งานเองในส่วนของโปรแกรม iMovie นะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ